อรหันต์ อรหันต์นั้นคือถูกถึงที่สุด ทางวิมุตติจากทุกข์ทุกสาขา ถึงความเต็มแห่งมนุษย์สุดพรรณนา ควรแก่การวันทายิ่งกว่าใคร ท่านหักแล้วซึ่งวงแห่งวัฏวน ไม่มีตนเวียนว่ายในภพไหน เหนือบุญบาปชั่วดีมีแต่ใจ ที่ว่างไปจากตัวกูและของกู จิตหลุดจากทุกอย่างที่เคยติด ไม่มีพิษมีภัยอะไรอยู่ เหนือความเกิดความตายใคร่ครวญดู จะได้รู้พระนิพพานเหมือนท่านแหลขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชนคนฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ในระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 Mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า จักขุมา วิสมานิวะ วิชมาเน ปรักกเม บัณฑิโตชีวโลกัสมิง ปาปานิปริวัชเย แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า เมื่อความบากบั่นมีอยู่ บัณฑิตพึงเว้นบาปในโลกนี้เสีย เหมือนคนมีจักษุ เว้นทางอันไม่เรียบร้อยฉะนั้น ตามธรรมดาบุคคลเมื่อยังมีความบากบั่นอยู่ ควรจะทำการงานทุกอย่างที่ไม่มีโทษไม่มีภัย และเป็นงานที่สามารถทำให้จิตใจของเราห่างไกลจากความชั่ว ด้วยการมีความเพียรนนั้น เพราะว่า ถ้าไม่ทำให้ถูกต้อง ก็อาจจะชักนำจิตไปในทางที่ชั่วได้ คนที่ทำงานโดยไม่เลือกว่างานนั้นมีโทษหรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็อาจจะตกไปในวงจรของความชั่วร้ายโดยที่ไม่ตั้งใจหรือเจตนา แต่ว่าเมื่อความบักบั่นของเรายังมีอยู่ หากเป็นบัณฑิตคิดดีก็ควรจะบากบั่นทำความเพียร แล้วพิจารณาว่า สิ่งนั้นมีประโยชน์หรือมีโทษ ควรที่จะทำหรือไม่ เมื่อมีความบักบั่นที่ถูกต้องก็จะมี ขันติธรรมคือความอดทนในทางที่ดี เป็นเครื่องช่วยสนับสนุนด้วย เมื่อมีขันติธรรมความเพียรก็จะเป็นไปได้ตลอดรอดฝั่ง ส่วนคำว่าความชั่วในที่นี้หมายถึงกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต คนที่ทำเพียงสักว่าทำแต่ไม่ได้มีกำลังบักบั่นด้วยความเพียรในธรรม ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ไปตลอด คือมักจะยอมแพ้เสียก่อน ความเพียรคือความพยายามที่ทำการงานทุกอย่างโดยไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคใดๆมุ่งหน้าทำไปเรื่อยไม่ถอยหลัง ความเพียรนี้ก็จะทำให้สิ่งที่ยาก กลายเป็นสิ่งที่ง่ายได้ ของหนักก็จะกลายเป็นของเบา ไม่มีอะไรเลยที่จะ ไม่สำเร็จ ถ้าหากว่าเราใช้ความเพียรอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคนที่มีความบากบั่น หรือมีความเพียรควรเพียรให้ถูกทิศถูกทาง เว้นบาปหรือความชั่ว ทางกายวาจา และก็มุ่งทำความดี เหมือนคนที่มีจักษุหรือดวงตาดี เว้นเส้นทางอันขรุขระไม่ราบเรียบ ฉะนั้น ก็ขอเจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนฟังทั้งหลาย อย่างที่พูดตอนต้นว่า วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือน จังหวัดพัทลุงเราตอนนี้ก็ถือว่า ได้เป็นเจ้าภาพ ถนนหนทางก็สะดวกดี มีนักกีฬาเดินทางมาจากทั่วประเทศ มาทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ โดยเฉพาะทางบกนี่มากันเยอะ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ เราก็เป็นเจ้าภาพในการให้การต้อนรับ ถนนสะดวก เส้นทางสบาย สว่างไสว ไฟฟ้าก็ ชัดเจนดี <laughs> มองเห็นชัดเจนด้วยในตา ส่วนทางจิตนั้นต้องอาศัยพระธรรมในการมอง ก็บอกว่า ถ้าคนมี คุณธรรมภายในใจการกระทำทั้งกายวาจาใจ ก็จะเป็นไปด้วยความสุจริต เมื่อวันก่อนตอนเริ่ม การแข่งขันกีฬาฟังข่าวตอนเช้า เนี่ยหลังจากรายการของทางสถานีแล้ว ก็จะมีรายการหนูนุ้ยคุยข่าว ข้าวมวลชนคนเมืองลุงหนูนุ้ย คุณวิชิตดับประสิทธิ์ วันนั้นท่านพูดว่า ปัตตลุงเรานี่ครับต้องต้อนรับ <coughs> แขกบ้านแขกเมืองให้ดีโดยเฉพาะนักกีฬาที่มาร่วมแข่งขัน ในการจัดการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้ ต้อนรับให้ดีนะครับให้เขาประทับใจอย่าทำให้เขา จำฝังใจในทางไม่ดี เพราะว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้ว ว่ารถโดยสาร วันนั้นท่านก็บอกว่า รถสองตุกนะ <laughs> รถตุกตุก ไปโกงราคาขึ้นราคา จากสถานีรถไฟมาสนามกีฬานี่ คิด ค่าเดินทางแพงเท่าตัว ทำให้ ผู้โดยสารซึ่งมาจากจังหวัดอื่นเขาก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมว่าคนเรามีปากพูดได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราไม่ได้พูดแต่คน รอบข้างเขาเห็น ว่าเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น มันก็จะเสื่อมเสีย แต่จริงๆแล้วการทุจริตไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคนบ้านเราหรือคนบ้านใด ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะเสียชื่อทั้งตนเองและก็ ภาพรวมของสังคม เพราะฉะนั้น อย่าให้เสียชื่อเมือง หนังโนราอู่นาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อน นี่คำขวัญของ พัทลุงเรา แล้วก็ ที่บอกว่าผู้คนใจดีผู้คนน่ารักเป็นผู้คนมีความจริงใจ ก็อย่าทำลายประเพณีวัฒนธรรมที่ดีมาของเรา <coughs> นี่พูดถึงเส้นทางเดินทาง ก็เลยไปถึงเรื่องของจิตใจแล้ว <laughs> แล้วก็ <coughs> ยังไม่ได้ขอบคุณ ญาติโยมสาธุชนที่สนับสนุน วันก่อนมีการประชุม พระนวกะในพรรษาที่วัดเขาโพรกเพลง ญาติโยมหลายท่านก็สนับสนุนเป็น ค่าอาหารน้ำปานะปัจจัย ร่วมทำบุญมา โดยเฉพาะอาตมานี้ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ให้ไปติดต่อ ของขบเคี้ยวของฉันกับน้ำชากาแฟ วันนั้นก็ไปติดต่อ ที่ ร้านของน้องโยมนารีแซ่ไล่ ที่สี่แยกไฟแดงควนขนุน ใกล้กับร้านทองสวนี ของคุณแม่พุทธ ก็ วันนั้นต้องอนุโมทนาบุญกับโยม เจ้าของร้าน ที่ไป ทำขนมทอดกล้วยทอดขนม นมอะไรก็เรียกนมปลาดานม มันทอดกล้วยทอดแล้วก็คุณแม่เคลื่อนพนายัง อะไรตัวรังตัวตอม ก็ร่วมทำบุญมาด้วย ก็ขออนุโมทนา เอาละ ทีนี้คนเรานี่ เรื่องของจิตใจมันมีหลายระดับ บางคนก็อยู่ในขั้น คนดี เรียกว่า กัลยาณชน แต่ถ้าดีกว่านั้นก็เรียกว่าอริยชน หมายถึงว่า พระอริยเจ้า แต่เราก่อนที่จะเป็นพระอริยเจ้าต้องเป็นกัลยาณชนหรือคนดีก่อน ให้ทานสมาทานศีลเจริญภาวนาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด จนยกระดับจิตระดับใจของเราให้สูงยิ่งขึ้นไป เกิดขึ้นได้จากไหน เกิดขึ้นได้จากความเพียรด้วยการ ศึกษาและปฏิบัติ การศึกษาแม้เราไม่ได้เรียนนักธรรมบาลีธรรมศึกษา ไม่ได้เข้าชั้นเรียน แต่การที่ญาติโยมสาธุชนฟังธรรมะเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงรายการของอาตมา2 อาทิตย์นี้โดยมากจะนำธรรมะจากพระไตรปิฎก คือพระพุทธพจน์หรือพระดำรัสของพระพุทธเจ้า นำมากล่าวและก็ อธิบายเป็นภาษาง่ายๆ แต่ก่อนที่จะพูดเป็นภาษาของอาตมาก็จะ ยกพระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสกับ ภิกษุบ้างตรัสกับคนโน้นคนนี้บ้างในครั้งพุทธกาล สำนวนมันก็เป็นสำนวน ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้จริงๆบางครั้งพระองค์ก็ ตรัสซ้ำแล้วซ้ำอีกในประโยคเดิมๆขอท่านผู้ฟังอย่าได้เบื่ออย่าได้หน่าย เพราะนี่คือเป็นของวิเศษของสูงสุด ยิ่งกว่าของศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลก เนื่องจากว่า พระดำรัสหรือคำพูดของพระพุทธเจ้านั้น มีแต่ดีอย่างเดียว ไม่มีเสื่อมเลย เป็นไปเพื่อความเจริญในธรรมโดยแท้จริง ถ้าเป็นเส้นทางก็คือการเดินทางที่ถูกต้อง เอาละวันนี้เรามา เดินทางกันต่อ ใครจะอยู่ที่ต้นทางกลางทางหรือกำลังจะบรรลุเส้นจุดหมายปลายทางแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละคนแต่ละท่าน อันนี้เราบอกกันไม่ได้ หมายถึงว่า เราไม่อาจจะรู้จิตใจของคนอื่นว่าเขามีคุณธรรมมากน้อยแค่ไหน แต่ขอให้เรานั้น เร่งเพิ่มพูนความเพียร ให้มากที่สุด เพราะวันเวลานี้หมุนไปเคลื่อนไป วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าที่สุดเราก็ต้องละโลกนี้ไปอย่างวันนี้ก็สิ้นเดือนอีกแล้ว <laughs> เอาละ จะเริ่มต้นด้วย ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของอริยมรรค ประกอบด้วยองค์8เรื่องนี้เกิดขึ้นที่พระนครสาวัตถี พระพุทธเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงจักจำแนกอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังอริยมรรคนั้นจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลรับพระดำรัสของพระพุทธเจ้า แล้วพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เป็นไฉน คือสัมมาทิฏฐิ อันนี้ท่านผู้ฟังคงจะจำได้นะแฟนรายการโดยมาก เลยไปถึงสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัมมาทิฏฐิเป็นไฉน ความรู้ในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขานิโรธ ในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา นี้แหละเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในอันไม่พยาบาท ความดำริในอันไม่เบียดเบียน นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาวาจาเป็นไฉน เจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่าสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมากัมมันตะเป็นไฉน เจตนาเครื่องงดเว้นจากปาณาติบาต อทินนาทาน จากอพรหมจรรย์ นี้เรียกว่าสัมมากัมมันตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาอาชีวะเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละการเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สำเร็จชีวิตอยู่ด้วยการเลี้ยงชีพที่ชอบ นี้แหละเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาวายามะเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยังฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประกองจิตไว้ ตั้งจิตไว้เพื่อมิให้อกุศลธรรมอันเลวทราม ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น เพื่อละอกุศลธรรม เลวทรามที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อทำกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ปรารภความเพียร ประกองจิตไว้ตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งมั่น ไม่ฟั่นเฟือน ให้เพิ่มพูนไพบูลย์เจริญบริบูรณ์ แห่งกุศลธรรม ที่บังเกิดแล้ว นี้เรียกว่าสัมมาวายามะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสติเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆมีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย นี้เรียกว่าสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสมาธิเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เธอบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตใจในภายใน เป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปิติและสุขเกิดจากสมาธิอยู่ เธอมีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย สรรเสริญว่าผู้นี้ เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เธอบรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุ ให้สติบริสุทธิ์อยู่ นี้เรียกว่า สัมมาสมาธิ จะเห็นได้ว่า ในอริยมรรคมีองค์8นี้ พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำให้เรา มีความเพียร มีความเพียรแล้วก็มันเป็นชุดที่ประกอบ คือ เป็นองค์ที่เกี่ยวเนื่องกันทั้ง8ข้อ ญาติโยมลองศึกษาดูก็ได้ว่าเราทำ อย่างใดอย่างหนึ่งใน8ข้อนั้น ยกตัวอย่างเช่น มีสัมมาสติข้อเดียวนี่ มันจะได้อานิสงส์ไปถึงข้ออื่นด้วย ทำให้ ข้ออื่นมันทำง่ายขึ้น มันจึงมีเป็นชุดที่เกี่ยวโยงกัน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่ ถือว่าเป็นการเข้าใจธรรมชาติของจิต อย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว นะ อยู่ที่ว่าเราจะทำไม่ทำ แล้วก็ทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะบางครั้งถ้าเราไม่ ฟังคำของตถาคต เรา ไปคิดเอาเองมันอาจจะผิดก็ได้นะ <laughs> นะ เพราะว่าบางครั้งนี่นักบวชในสมัยก่อนนี่ ที่ผิดทิศผิดทางหลายปีกว่าจะพบพระพุทธเจ้านี่ก็เสียเวลาไปเยอะ ส่วนคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสเชื่อพระพุทธเจ้าตั้งแต่ต้น ก็จะได้รับประโยชน์ได้เร็ว ฉันใดก็ฉันนั้น มันเคยมีเรื่องเกิดขึ้นที่พระนครสาวัตถี พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าวเหนียว ที่บุคคลตั้งไว้ผิด มือหรือเท้าย่ำเหยียบแล้ว จักทำลายมือเท้า หรือว่าจักห่อเลือด คำว่าเดือยนี่ ถ้าแรกให้เข้าใจภาษาบ้านเราก็เรียกอะไร ก็เรียกกากไหม <laughs> กากข้าว มันจะไปตำเท้าตำมือได้แทงมือได้ จนทำให้เลือดออกได้นะ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะโดยบุคคลตั้งไว้ไม่ดีฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุก็เหมือนกัน จักทำลายอวิชชา จักยังวิชชาให้เกิด จักทำนิพพานให้แจ้ง ด้วยความเห็นที่ตั้งไว้ผิด ด้วยการเจริญมรรคที่ตั้งไว้ผิด ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ คือ ถ้าตั้งจิตไว้ผิดนี่ไม่มีทางที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพาน เนี่ยเพราะตั้งไม่ผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าวเหนียว ที่บุคคลตั้งไว้ดี มือหรือเท้าเหยียบแล้ว จักทำลายมือหรือเท้าหรือว่าจักให้ห่อเลือด ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเดือยบุคคลตั้งไว้ดี ฉันใดก็ดี ภิกษุนั้นแหละ ก็เหมือนกัน จักทำลายอวิชชาจักยังวิชชาให้เกิด จักทำนิพพานให้แจ้ง ด้วยความเห็นที่ตั้งไว้ถูก ด้วยการเจริญมรรคที่ตั้งไว้ถูก ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ เพราะเหตุไรเพราะความเห็นถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุจักทำลายอวิชชา ทำวิชชาให้เกิด ทำนิพพานให้แจ้ง ด้วยความเห็นที่ตั้งไว้ถูกในธรรมวินัยนี้ คือเจริญสัมมาทิฏฐิ อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ เจริญสัมมาสมาธิ อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักทำลายอวิชชา จักยังวิชชาให้เกิด ทำนิพพานให้แจ้ง ด้วยความเห็นที่ตั้งไว้ถูกต้อง ความเห็นนี่ สำคัญมากทีเดียว พระพุทธเจ้า ก็ พูดถึงเรื่องของลมไว้ด้วยนะ คือลม มันพัดไปได้หลายทิศนะนี่วันช่วงนี้นี่ บางครั้งก็มีฝนตกมา ในเทศกาล เข้าพรรษา ช่วง กลางกลางพรรษา หรือว่าจะไปถึงปลายปีแล้วนี่ ฝนกำลังตกหนักสลับลม ลมก็มีจากทางทิศตะวันออกบ้างตะวันตกบ้างทิศเหนือบ้างทิศใต้บ้าง ลมมีขี้ฝุ่นบ้าง ไม่มีฝุ่นบ้างลมหนาวบ้างลมร้อนบ้าง ลมพัดเบาๆบ้างลมพัดแรงบ้าง เนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอันนี้ฉันใดเมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8 สติปัฏฐานสี่ ย่อมถึงความเจริญเต็มที่บ้าง สัมมาปัฏฐานสี่ ย่อมถึงความเจริญเต็มที่บ้าง อิทธิบาทสี่ ย่อมถึงความเจริญเต็มที่บ้าง อินทรีย์ห้า ย่อมถึงความเจริญเต็มที่บ้าง พละห้า ย่อมถึงความเจริญเต็มที่บ้าง โพชฌงค์เจ็ด ย่อมถึงความเจริญเต็มที่บ้างฉะนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8อย่างไรเล่า สติปัฏฐานสี่ จึงถึงความเจริญเต็มที่ สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด จึงถึงความเจริญเต็มที่ นี่ชุดที่กล่าวมานี้ก็คือโพธิปักขิยธรรม องค์แห่งการตรัสรู้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคมีองค์8แล้ว องค์แห่งการตรัสรู้ก็สมบูรณ์ แล้วสิ่งที่อยู่ในจิตใจหรือกิเลสของเรานี่ มันมีชื่อเรียกว่าสังโยชน์ สังโยชน์นี่พระพุทธเจ้าเปรียบด้วยเครื่องอะไรท่านผู้ฟัง เปรียบด้วย การเดินทาง ผ่านมหาสมุทร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่นครสาวัตถี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรือเดินสมุทรที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวาย แช่อยู่ในน้ำตลอด6 เดือน เขายกขึ้นบกในฤดูหนาว เครื่องผูกต้องลมและแดด คือเครื่องผูกนี่ถ้าปัจจุบันเขาเรียกอะไรเขาเรียกสมอไหมเรียกสมอ สมอนี่โดนลมและแดด แล้วฝนตกรถ ก็จะทำให้เสียหายผุไปได้ แม้ฉันใด ภิกษุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8สังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบ หมดไป ได้โดยไม่ยากเหมือนกัน คือฟังตอนแรกเหมือนกับรู้สึกว่า ของเสียหายมันน่าจะไม่ดีนะ แต่พระพุทธเจ้านำมายกให้เห็นภาพเฉยๆว่า เหมือนการที่เขายกสมอทอดไว้บนบกและโดนแดดโดนลมผ่านไปเนี่ย มันก็ผุพัง ทีนี้จิตของภิกษุ ที่ทำความเพียรเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้มาก กิเลสมันก็เสื่อมไปหมดไป นั่นเปรียบเทียบไว้อย่างนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เมื่อภิกษุเจริญ อริยมรรคประกอบด้วยองค์8กระทำให้มาก สังโยชน์ทั้งหลายจึงสงบไปไม่ยาก คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ แล้วก็ทั้ง8ข้อนะ ที่สุดสังโยชน์ก็จะหมดไปโดยไม่ยาก ท่านว่าอย่างนั้น โดยไม่ยากแต่ตอนต้นนี่อาจจะทำยากก่อน แต่ว่าถ้าทำบ่อยๆทีหลังมันก็ไม่ยาก มี คำพูดของผู้รู้ที่ให้กำลังใจบอกว่า สิ่งใดยากทำมากๆมันก็ง่าย แต่หมายถึงว่าต้องทำในสิ่งที่ดีนะไม่ใช่ว่า จะไปทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ก็มันเหมือนกันนะบาปอกุศลทำบ่อยๆมันก็ทีหลังมันก็ ทำได้ง่าย คือจิตของเราสั่งสมอะไร มันก็จะไปในทางนั้นทิศนั้น นะ แล้วธรรมะที่ควรกำหนดรู้ควรละควรทำให้แจ้งควรเจริญนั้นคืออะไร เรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบกับทิศ ว่าบางคนที่มาจากทิศตะวันออก ทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ ภาษาโบราณเขาเรียกว่าบุรพา ปัจฉิม อุดรทักษิณ เนี่ยคนที่มาพักอยู่ที่เรือน ก็มีหลายประเภท วรรณะชั้นสูงบ้างคน ปานกลางบ้างคนชั้นต่ำบ้าง ครั้งพุทธกาลก็คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร มาแล้วก็มาพักที่เรือนรับรอง ภิกษุเจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์8กระทำให้มากซึ่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์8ย่อมที่จะกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญายิ่ง ย่อมละธรรมที่ควรละ ย่อมทำให้แจ้ง ด้วยธรรมที่ควรทำให้แจ้ง คือมีปัญญารู้ ว่า เราควรต้อนรับแขก ชั้นไหนที่ไหนทิศไหน ระดับไหนว่าอย่างนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นไฉน คือธรรมที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นไฉน คือ รูปูอุปาทาน เวทนาอุปาทานสัญญาอุปาทานสังขารอุปาทาน วิญญาณอุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่านี้ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ควรละด้วยปัญญายิ่งเป็นไฉน ก็คือควรละอวิชชาและภวตัณหา นี่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นไฉน ควรทำให้แจ้งคือวิชชาและวิมุตติ นี่ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะมีความสุขความเจริญ ต้องเจริญด้วยสมถะและวิปัสสนาอันเป็นแนวทางที่ถูกต้อง วันนี้ก็ เวลาหมดเวลาอีกแล้วขออนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีความเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไป ได้มีธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรม และก็มีความเพียร อย่าง เจริญในพระพุทธศาสนาตลอดกาลตลอดไปพบกันใหม่อีกครั้งเดือนหน้าเสาร์หน้าสิงหาคม เจริญพร อรหันต์ อรหันต์นั้นคือถูก ถึงที่สุด ทางวิมุตติ จากทุกข์ทุกสาขา ถึงความเต็มแห่งมนุษย์สุดพรรณนา ควรแก่การวันทา ยิ่งกว่าใคร ท่านหักแล้วซึ่งวงแห่งวัฏวน